สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวี ประจำวันที่ 7 สิงหาคม 2555 กับดิฉันปริสาสิริป้องและคุณกิ่งดาวจำจันทร์ค่ะ
มาดูในส่วนของข่าวเด่นกันในวันนี้นะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะจัดงานวันรับพีเพื่อน้อมสักการะพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์พระบิดาแห่งกฎหมายไทยสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 ค่ะจัดกิจกรรมประกวดโปงลางสมานฉันท์ผูกสัมพันธ์หมู่เฮาคนไทยเทิดไท้องค์ราชินี เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทางด้านวิทยาลัยเทคนิคอุบลนะคะได้ร่วมกับสำนักบริหารยุทธศาสตร์และบูรณาการที่ 9 ค่ะจัดโครงการมหกรรมการศึกษาประเพณีศิลปะวัฒนธรรมติดตามรายละเอียดของข่าวทั้งหมดในที่โต๊ะข่าวท้องถิ่นในวันนี้ค่ะ
ค่ะคำถามประจำวันลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จำนวน 2 ที่นั่งจากโรงภาพยนตร์เนวาดาคำถาม การประกวดโปงลางสมานฉันท์ผูกสัมพันธ์หมู่เฮาคนไทย เทิดไท้องค์ราชินี มีโรงเรียนที่เข้าร่วมประกวดกี่โรงเรียน คำตอบข้อที่ 1 5 โรงเรียน ข้อที่ 2 6 โรงเรียน ทราบคำตอบโทรมาร่วมสนุกกับเราได้ที่ 045265111 ค่ะ
เอาละค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจนะคะจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดงานวันรับพีเพื่อน้อมสักการะพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์พระบิดาแห่งกฎหมายไทยค่ะ วันที่ 7 สิงหาคม 2555 เวลา 8 นาฬิกาที่ศาลจังหวัดอุบลราชธานี นายอดิศักดิ์เทพอาจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นำหน่วยงานในจังหวัดอุบลราชธานี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม น้อมสักการะถวายพวงมาลา พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระบิดาแห่งกฎหมายไทยพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ทรงเป็นนักนิติศาสตร์ผู้ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตอย่างยิ่งยวดทรงถือว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตมนุษย์โดยเฉพาะสำหรับนักกฎหมายและทรงจัดตั้งโรงเรียนกฎหมายและเป็นผู้สอนวิชากฎหมายด้วยพระองค์เองเพื่อที่จะให้มีผู้รู้กฎหมายมากขึ้นทรงจัดวางระเบียบศาลยุติธรรมสู่ระบบใหม่ทรงรวบรวมกฎหมายและคำพิพากษาฎีกาพร้อมแต่งตำราอธิบายกฎหมายต่างๆมากมายการค้นคว้ารวบรวมและพระนิพนธ์ได้เป็นรากฐานก่อตั้งการศึกษานิติศาสตร์ขึ้นในประเทศไทยอันเป็นประโยชน์ใหญ่ยิ่งแก่ประเทศชาติจึงทรงได้รับยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทยและเรียกวันที่ 7 สิงหาคมอันเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระองค์ทุกปีว่าวันรับพี ดังนั้นนักกฎหมายและประชาชนทุกคนจึงมีความตระหนักว่าการพัฒนากฎหมายและการศึกษาในบ้านเมืองนั้นมีพื้นฐานมาจากสติปัญญาและความทุ่มเทของพระองค์ท่าน นักกฎหมาย ทุกคนต้องยึดถือปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดีและทำรงไว้ซึ่งความเป็นธรรมมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นสิ่งสำคัญอีกทั้งนักกฎหมายจะต้องมีจริยธรรมและมีจรรยาบรรณในการดำรงชีวิตและประกอบอาชีพที่สมบูรณ์แบบเพื่อสร้างสรรค์สังคมและพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป
สำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 จัดกิจกรรมประกวดโปงลางสมานฉันท์ผูกสัมพันธ์หมู่เฮาคนไทยเทิดไท้องค์ราชินี เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ วันที่ 7 กรกฎาคม 2555 เวลา 9 นาฬิกา ที่โรงละคร ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายวิโรจน์มีแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธาน การประกวดโปงลางสมานฉันท์ผูกสัมพันธ์หมู่เฮาคนไทย เทิดไท้องค์ราชินี สำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 ได้จัดกิจกรรมการประกวดโปงลางสมานฉันท์ผูกสัมพันธ์หมู่เฮาคนไทย เทิดไท้องค์ราชินี เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ด้วยในปี 2555 เป็นปีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ครบ 80 พรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม 2555 ที่จะถึงนี้ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมศิลปะพื้นบ้าน วัฒนธรรมของชาวอีสาน และยังเป็นการเสริมสร้างความสมานฉันท์ ก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคี ความร่วมมือ สร้างความสงบสุข ให้เกิดขึ้นในสังคมไทย การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มีโรงเรียนที่ได้รับคัดเลือกจำนวน 6 โรงเรียน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตที่ 22 27 28 29 32 และ 33 อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 2 ใช้เวลาในการประกวด 1 วัน โดยมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 5 ท่าน เป็นผู้ตัดสินการประกวด ประกอบไปด้วย อาจารย์ฉลาดส่งเสริม ศิลปินแห่งชาติ อาจารย์ทองใสทับถนน ครูภูมิปัญญาไทย อาจารย์ถาวรชัยการ สื่อมวลชนอาวุโส ผู้ช่วยศาสตราจารย์อารีรัตน์ เรืองกำหนด จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และอาจารย์วรรณิกา นาโศก จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
ค่ะทางด้านวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีนะคะได้ร่วมกับสำนักบริหารยุทธศาสตร์และบูรณาการที่ 9 จัดโครงการมหกรรมการศึกษาประเพณีศิลปวัฒนธรรมเพื่อเข้าสู่แนวทางการจัดการศึกษาร่วมกับประชาคมอาเซียนประจำปี 2555 ค่ะ วันที่ 7 สิงหาคม 2555 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวจุไรรัตน์แสงบุญนำ รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการมหกรรมการศึกษา ประเพณี ศิลปวัฒนธรรม เพื่อเข้าสู่แนวทางการจัดการศึกษา ร่วมกับประชาคมอาเซียน ประจำปี 2555 ที่วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี ซึ่งจัดขึ้นโดยวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี และสำนักบริหารยุทธศาสตร์และบูรณาการที่ 9นางสาวจุไรรัตน์ได้กล่าวว่าจากการที่ประเทศต่างๆต้องเร่งเตรียมความพร้อมในการพัฒนาศักยภาพประชาชนเพื่อสร้างชาติอาเซียนสู่การเป็นประชาคมที่เป็นหนึ่งเดียวจึงมีความจำเป็นต้องอาศัยกลไกทางด้านการศึกษาในการสร้างและพัฒนาคนอาเซียนให้มีทักษะและความชำนาญการในสาขาที่หลากหลายและสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานอาเซียนและการค้าโลกมีความรอบรู้พร้อมรับมือกับสภาวะการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายของโลกในปัจจุบันและอนาคตซึ่งถือเป็นภาระหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการที่จะต้องดำเนินการเตรียมความพร้อมผู้เรียนในการก้าวสู่การเป็นประชาคมอาเซียนในปี 2558 ปัจจุบันระบบการติดต่อสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้นมีการใช้ ICT ในการติดต่อสื่อสารประชากรในภูมิภาคมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองภาษาศิลปวัฒนธรรมจารีตประเพณีตลอดจนการจัดการศึกษาในระดับภูมิภาคการขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาการศึกษากับยุทธศาสตร์กระทรวงศึกษาธิการจึงเป็นการพัฒนาขีดความสามารถของประเทศโดยใช้ความรู้เป็นฐานการจัดการศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่แนวทางการจัดการศึกษาร่วมกับประชาคมอาเซียน
จังหวัดอุบลราชธานีส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตรกร ส่งเสริมสินค้าโอท็อป และการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรม เป็นแนวทางผลักดันให้มีการลงทุนอุตสาหกรรมภายในจังหวัดค่ะ วันที่ 7 สิงหาคม 2555 เวลา 9 นาฬิกา นายสุรพลสายพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า ในการประชุมเชิงปฏิบัติการอนาคตอุบลครั้งที่ 2 ที่ศูนย์โอท็อปเซ็นเตอร์ จังหวัดอุบลราชธานีช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ประชุมได้หารือถึงการผลักดันให้มีการลงทุนอุตสาหกรรมภายในจังหวัดใน 3 แนวทาง คือ แนวทางที่ 1 ส่งเสริมอุตสาหกรรมการแปรรูปสินค้าเกษตร ได้แก่ การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าว การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากยางพารา การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสัตว์น้ำ แนวทางที่ 2 ส่งเสริมการพัฒนาผู้ผลิตและผลิตภัณฑ์โอท็อป โดยการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ และยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ สำหรับแนวทางที่ 3 ส่งเสริมการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรม แปรรูปเกษตรกร เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยผลการศึกษาของบริษัทที่ปรึกษาพบว่าพื้นที่เหมาะสม ในการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมอยู่ใน 4 อำเภอ คือ อำเภอเมืองอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ อำเภอพิบูลมังสาหาร อำเภอสิรินธร ซึ่งเป็นที่ต้องขออภัยค่ะ ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยแรงผลักดันจากทุกภาคส่วน โดยเชิญนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมาศึกษาความเป็นไปได้ รวมทั้งเชิญชวนเอกชนหรือองค์กรรัฐให้เป็นผู้ลงทุน
ทางด้านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนะคะรณรงค์แก้ไขปัญหาทางด้านสาธารณสุขในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาปี 2555 ค่ะ วันที่ 7 สิงหาคม 2555 เวลา 10:30 น.นายแพทย์สุรพรลอยหานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวถึงการรณรงค์แก้ไขปัญหาทางด้านสาธารณสุขในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาปี 2555 เน้นมาตรการเข้มข้นในการเตรียมความพร้อมด้านสาธารณสุขตลอดจนการอำนวยความสะดวกเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินดังนี้เรื่องแรกการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ในเรื่องของการป้องกันการระบาดของโรคมือเท้าปากซึ่งขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขได้ขยายความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องร่วมกันดำเนินการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคมือเท้าปากและเข้มข้น2มาตรการสำคัญคือการป้องกันควบคุมโรคและการรักษาผู้ป่วยโดยเฉพาะการดูแลพื้นที่เสี่ยงการติดเชื้อได้แก่สถานรับเลี้ยงเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนระดับอนุบาลและประถมศึกษาให้ตรวจคัดกรองเด็กป่วยมีอาการไข้หรือสงสัยเป็นโรคมือเท้าปากให้หยุดเรียนและไปรับการรักษาทำความสะอาดสถานที่รถรับส่งนักเรียนข้าวของเครื่องใช้ต่างๆภายในโรงเรียนทั้งนี้ได้มอบหมายให้กรมควบคุมโรคดำเนินการด้านการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคที่อาจจะเกิดขึ้นตามสถานศึกษารวมถึงการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่เด็กนักเรียนในการป้องกันโรคเรื่องที่ 2 การดำเนินการอาหารปลอดภัยเน้นการตรวจสอบสารปนเปื้อน 5 ชนิดที่มีการจำหน่ายในห้วงระยะเวลาดังกล่าวการให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการตลอดจนการขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการในจังหวัดอุบลราชธานีในการจัดเตรียมอาหารที่สะอาดปลอดภัยเพื่อจำหน่ายแก่ผู้บริโภคและนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมงานส่วนเรื่องที่ 3 การเตรียมความพร้อมของงานบริเวณการบริการการแพทย์ฉุกเฉิน 1669 ในช่วงเทศกาลแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานี
ด่านกักกันสัตว์อำเภอเขมราฐเผยน้องหมาตายแล้วกว่า 300 ตัว สาเหตุสถานที่แออัดและป่วยติดโรคง่ายในช่วงฤดูฝนค่ะ วันที่ 7 สิงหาคม 2555 เวลา 8:30 น.
นายหมื่นจงบริบูรณ์สัตวแพทย์ชำนาญ ขออภัยค่ะสัตวแพทย์ชำนาญงานด่านกักกันสัตว์อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจยึดสุนัข ในขณะที่เตรียมส่งข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่จังหวัดมุกดาหารแล้วนำมาส่งมอบให้กับด่านกักกันสัตว์อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้ดูแลรักษาตั้งแต่วันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมามียอดรวมประมาณ 1,200 ตัวปัจจุบันคงมีสุนัขที่เหลือ ต้องดูแลอยู่ 800 ตัวตายไปแล้วประมาณ 300 ตัวโดยทยอยตายเฉลี่ยวันละ 3-5 ตัว โดยสาเหตุที่ตายเนื่องจากความแออัดมากเกินไปมีสุนัขอีกจำนวนหนึ่งที่กินหัวอาหารไม่เป็น ต้องไปซื้อโครงกระดูกไก่มาต้มให้กินนอกจากนี้ยังมีสุนัขที่ป่วยเป็นโรคไข้หัดซึ่งมีอาการทางประสาทมีไข้สูงไม่กินอาหารและปอดอักเสบในช่วงฤดูฝนซึ่งขณะนี้ทางสัตวแพทย์ได้เข้ามาดูแลรักษาและดูแลทำปริมาตรการตายของสุนัขลดลงมากกว่าในช่วงที่นำมาใหม่ ด้านนายสุรศักดิ์ประสานวัน หัวหน้าด่านกักกันสัตว์อุบลราชธานีเปิดเผยว่า จากที่มีสุนัขส่งมาที่ด่านกักกันสัตว์เขมราฐ มีค่าใช้จ่ายค่าอาหารประมาณ 1,200 บาทต่อวันเฉลี่ยวันละ 15-20 กระสอบซึ่งเป็นเงินที่ได้มาจากการบริจาคช่วยน้องหมาและเงินจากมูลนิธิสัตวแพทย์กรมปศุสัตว์ ซึ่งหากมีผู้ใจบุญที่จะบริจาคเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดสาขาราชเทวีกรุงเทพมหานครในนามบัญชีชื่อช่วยน้องหมามูลนิธิสัตวแพทย์สังกัดกรมปศุสัตว์เลขที่บัญชี 044-109-2282 ซึ่งอย่างไรก็ตามยังมีผู้ใจบุญที่จะไปขอ สุนัขมาอุปการะโดยทางด่านกักกันสัตว์ได้พิจารณามอบให้ไปเลี้ยงดูแล้วประมาณ 150 ตัว โดยผู้นำไปเลี้ยงต้องมีที่อยู่ อาศัยเป็นหลักแหล่ง
องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้ปิดการรับสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะซึ่งมีผู้สมัครรวมทั้งสิ้น 128 รายค่ะ วันที่ 7 สิงหาคม 2555 นายสุรกิจมุกสมบัติผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่าด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีครบวาระการดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2555 องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีจึงได้ประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีในวันอาทิตย์ที่ 2 กันยายน 2555 เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา และคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศแบ่งเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 42 เขตเลือกตั้ง และมีระยะเวลาในการรับสมัครผู้สมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 6 สิงหาคม เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชั้น 3 องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งขณะนี้ได้ปิดรับสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2555 ปรากฏว่ามีผู้สมัครรวมทั้งสิ้น 128 ราย ทั้งนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งได้พิจารณาและกำหนดแบ่งเขตเลือกตั้งรวม 42 เขต มีสมาชิกสอบจ.เขตเลือกตั้งละ 1 คน รวม 42 เขตเลือกตั้ง ประกอบด้วย อำเภอเมืองอุบลราชธานีรวม 5 เขตเลือกตั้ง อำเภอเดชอุดมจำนวน 4 เขต อำเภอตระการพืชผล อำเภอพิบูลมังสาหาร และอำเภอวารินชำราบ อำเภอละ 3 เขตเลือกตั้ง อำเภอเขมราฐ อำเภอเขื่องใน อำเภอบุญทริก อำเภอม่วง 30 อำเภอละ 2 เขตเลือกตั้ง ส่วนอำเภอกุดข้าวปุ้น โขงเจียม ดอนมดแดง ตาลสุม ทุ่งศรีอุดม นาจลวย น้ำยืน โพไซ ศรีเมืองใหม่ สิรินธร สำโรง น้ำขุ่น นาตาล นาเยีย สว่างวีระวงศ์ และอำเภอเหล่าเสือโก้ก อำเภอละ 1 เขตเลือกตั้ง
สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวอุบลราชธานี ได้เปิดให้บริการรองรับเอกสารและนิติกรเอกสาร เพิ่มจากบริการรับคำขอหนังสือเดินทาง เป็นแห่งแรกในภาคอีสานค่ะ เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2555 นายพงษ์ปราชญ์ มากแจ้ง หัวหน้าสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวอุบลราชธานีเปิดเผยว่า ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 6 สิงหาคม 2555 เป็นต้นไปสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวอุบลราชธานี ได้เปิดให้บริการรับรองเอกสารและนิติกรเอกสาร เพิ่มเติมจากการรับบริการ คำร้องหนังสือเดินทางเป็นแห่งแรกในภาคอีสาน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน และหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียง ที่ประสงค์จะนำเอกสารมาผ่านการรองรับจากกระทรวงการต่างประเทศ ใช้สำหรับติดต่อกับต่างประเทศหรือหน่วยงานในราชการของไทย โดยเอกสารที่ให้ บริการรับรองมี 3 ประเภทได้แก่ การรับรองคำแปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ และเอกสารภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย การรับรองลายมือผู้มีอำนาจลงนามในเอกสาร การรับรองสำเนาเอกสารที่หน่วยงานราชการไทยออกให้ ทั้งนี้ตามกฎหมายและธรรมเนียมปฏิบัติระหว่างประเทศ เอกสารที่จะทำขึ้นในประเทศไทย จะต้องผ่านการรับรองจากกระทรวงการต่างประเทศก่อน จึงจะได้รับการยอมรับว่าเป็นเอกสารที่ชอบด้วยกฎหมาย และสามารถนำไปใช้แสดงต่อหน่วยงานของต่างประเทศได้ ผู้ที่สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวอุบลราชธานีชั้น 1 อาคารองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี โทรศัพท์หมายเลข 045-242-313-4 ในวันและเวลาราชการ
ทางด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีได้ขอเชิญชวนร่วมสัมมนาทิศทางวิทยุชุมชนในอนาคตภายใต้การดูแลของกสทช.ค่ะ วันที่ 7 สิงหาคม 2555 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยวัฒน์บุญทริกอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเปิดเผยว่าสาขาวิชาการปกครองส่วนท้องถิ่นคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ได้เล็งเห็นความสำคัญถึงอนาคตของวิทยุชุมชนในอนาคตหลังจากคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ได้ออกประกาศเรื่องหลักเกณฑ์การทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงเพื่อจัดระเบียบวิทยุกระจายเสียงของประเทศไทยจึงได้จัดสัมมนาทิศทางวิทยุชุมชนในอนาคตภายใต้การดูแลของกสทช.ในวันที่ 8 สิงหาคม เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องบุษยรัตน์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีทั้งนี้เพื่อขอให้ข้อเท็จจริงรวมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตลอดจนวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคข้อจำกัดและทิศทางในการดำเนินกิจการวิทยุชุมชนในอนาคตโดยมีวิทยากรที่มาให้ความรู้คือพันเอกดร.ณัฐีสุกลรัตน์รองประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติพร้อมทั้งประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ดังนั้นมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจึงขอเชิญชวนคณาจารย์นักศึกษาสื่อมวลชนเจ้าของกิจการวิทยุและประชาชนที่สนใจเข้าร่วมสัมมนาสร้างสรรค์ทิศทางวิทยุชุมชนในอนาคตในครั้งนี้
หลังเทศกาลแห่เทียนพรรษา นักท่องเที่ยวแห่ซื้อของฝากเมืองอุบลคึกคัก คาดมียอดนักท่องเที่ยวมาซื้อของฝากตลอดทั้งปีค่ะ เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2555 เวลา 10 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวได้ออกสำรวจบรรยากาศการซื้อของฝากเมืองอุบล หลังงานเทศกาลแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี โดยปีนี้บรรยากาศคึกคักพอสมควร ยิ่งปีนี้มีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน เนื่องจากวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ตรงกับวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ จึงหยุดยาวรวมกัน 4 วัน รวมทั้งสถานการณ์ทางการเมืองของไทยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทำให้บรรยากาศการซื้อหาของฝากกลับบ้านของประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ทยอย เดินทางมาจังหวัดอุบลราชธานีเป็นไปอย่างคึกคัก สำหรับของฝากยอดฮิตที่นักท่องเที่ยวนิยมซื้อเป็นของฝากได้แก่หมูยออุบลที่ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องความอร่อย ตามมาด้วยเส้นก๋วยจั๊บ กุนเชียงหมู ไส้กรอก แหนมซี่โครงหมู และแจ่วบองปลาร้า ที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบ เนื่องจากเก็บไว้ทานได้เป็นเวลานาน นอกจากนี้ยังมีของฝากที่นักท่องเที่ยวนิยมซื้อติดมือกลับไปก็คือ เสื้อผ้าฝ้ายและผ้ากาบบัวพื้นเมืองอุบลราชธานี ด้านเจ้าของร้านหมูยอดาวทองกล่าวว่า ปีนี้ยอดขายของฝากในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาดีกว่าปีที่แล้วมาก เพราะประชาชนมีกำลังซื้อมากขึ้น บวกกับปีนี้มีนักท่องเที่ยวจาก ต่างจังหวัดและต่างประเทศมาเที่ยวงานแห่เทียนเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ร้านขายของฝากและของที่ระลึกของจังหวัดอุบลราชธานีต่างขายดีกันทั่วหน้า ซึ่งตนคาดว่าตลอดปีนี้และปีต่อไปจะมีนักท่องเที่ยวมาซื้อของฝากเพิ่มมากขึ้นแน่นอน เนื่องจากจังหวัดอุบลราชธานีมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย เที่ยวได้ตลอดทั้งปี และเป็นเส้นทางผ่านของการท่องเที่ยวไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เช่น ลาว กัมพูชา พม่า เวียดนาม เป็นต้น
ค่ะไปดูบรรยากาศวันสุดท้ายที่ถนนสายเทียนงานแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2555 กันค่ะ วันที่ 5 สิงหาคม 2555 เวลา 19:30 น.ที่ถนนสายเทียน บริเวณลานกิจกรรมศาลหลักเมืองอุบลราชธานี ถึงแม้จะเป็นวันสุดท้ายสำหรับถนนสายเทียนที่ทางเทศบาลนครอุบลราชธานีได้จัดขึ้น ก็ยังได้รับความสนใจจากประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานี และนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาเที่ยวชม พร้อมทั้งเก็บภาพความประทับใจจากต้นเทียนที่ได้รับรางวัลในประเภทต่างๆของปีนี้ ซึ่งทางจังหวัดอุบลราชธานีได้นำมาจัดแสดงไว้นอกจากนั้นที่ถนนสายเทียนก็ยังแน่นขนาดไปด้วยนักท่องเที่ยวที่ให้ความสนใจร่วมทำกิจกรรมต่างๆ อาทิ ชมการสาธิตการปั้นหม้อปั้นเตา ชมการสาธิตการสาวไหมตำหูก การแสดงหมอลำ ชมการแสดงดนตรีพื้นบ้านอีสาน ร่วมแกะสลักเทียน จัดต้นดอกผึ้งสำหรับการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2555 ปีนี้ นับได้ว่าจัดอย่างยิ่งใหญ่และอลังการ สมกับเป็นเทศกาลระดับโลกที่สามารถสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้หลงเสน่ห์ของงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีจนต้องกลับมาเที่ยวชมอีกในปีต่อๆไป
มาติดตามที่ราคาอาหารสดตลาดหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีมีดังนี้ค่ะ เริ่มกันที่ราคาเนื้อหมู เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละ 140 บาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ 130 บาท หมูบดราคากิโลกรัมละ 140 บาท มาที่ราคาปลา ปลานิลราคากิโลกรัมละ 75 บาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละ 65 บาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละ 95 บาท ราคาไก่สด ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ 75 บาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละ 80 บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละ 70 บาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ 80 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 ราคาถาดละ 110 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ราคาถาดละ 105 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ราคาถาดละ 95 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ราคาถาดละ 93 บาท มาต่อกันที่ราคาผักสด ผักคะน้าราคากิโลกรัมละ 10 บาท กะหล่ำปีราคากิโลกรัมละ 15 บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ 40 บาท หอมแดงราคากิโลกรัมละ 20 บาท
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะสภาวะอากาศทั่วไปเมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้จังหวัดอุบลราชธานีและอำนาจเจริญนะคะมีฝนฟ้าคะนองกระจาย50%ของพื้นที่คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดที่บ่ายวันนี้ประมาณ 33 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 25 องศาเซลเซียสวันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:28 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:41 น.ไปต่อกันที่สภาพอากาศที่ประเทศเวียดนามที่กรุงฮานอยอุณหภูมิ 26 องศาเซลเซียสสภาพอากาศมีเมฆเป็นส่วนใหญ่ทางทิศตะวันตกของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ 17 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนที่ประเทศกัมพูชาที่กรุงพนมเปญอุณหภูมิ 34 องศาเซลเซียสสภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นบางส่วนทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ 23 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและปิดท้ายกันที่ประเทศลาวนครเวียงจันทร์อุณหภูมิ 29 องศาเซลเซียสสภาพอากาศมีเมฆหมอกทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ช่วงนี้ติดตามที่ข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจจากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
ค่ายลูกเสือดงมันปลาร่วมกับคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจัดการฝึกอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือสามัญขั้นความรู้เบื้องต้นจำนวน2รุ่นคือรุ่นที่1ระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 สิงหาคม 2555 และรุ่นที่2ระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 ตุลาคม 2555 ณ ค่ายลูกเสือดงมันปลามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีวิทยาเขตบ้านยางน้อย ตำบลก่อเอ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ รองศาสตราจารย์ ดร.ประสานชัยนรงค์ 0817005388 อาจารย์ดิษพลบุปชาติ 0865031808 และคุณณัฐนนท์ชินลาภา 0801735006 คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 2 กันยายน 2555 เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ดังนั้นจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ตรวจสอบรายชื่อของท่านณหน่วยเลือกตั้งหรือสำนักทะเบียนอำเภอและไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันและเวลาข้างต้น ตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคม 2555 เป็นต้นไป สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวอุบลราชธานี เปิดให้บริการรับรองเอกสาร และนิติกรเอกสาร เพิ่มเติมจากบริการรับคำร้องหนังสือเดินทางเป็นแห่งแรกในภาคอีสาน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน และหน่วยงานต่างๆในจังหวัดอุบลราชธานี และใกล้เคียง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวอุบลราชธานีชั้นหนึ่งอาคารองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี โทรศัพท์หมายเลข 045-242-313-4 จังหวัดอุบลราชธานีจัดงานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้อุบลราชธานีครั้งที่ 4 ระหว่างวันที่ 11 ถึง 19 สิงหาคม 2555 ที่โรงแรมสุนิแกรนด์จังหวัดอุบลราชธานี อ่านเพื่อรู้เปิดประตูสู่อาเซียน จำหน่ายหนังสือกว่า 150 สำนักพิมพ์ในประเทศไทย นิทรรศการเกี่ยวกับอาเซียน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ตอบปัญหาเล่านิทานชิงรางวัล และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย
มาถึงช่วงของการเฉลยคำถามนะคะ ที่ถามไปว่าการประกวดโปงลางสมานฉันท์ผูกพันหมู่เฮาคนไทยเทิดไท้องค์ราชินีค่ะ โรงเรียนที่เข้าร่วมประกวดมีทั้งหมดกี่โรงเรียนนะคะสำหรับคำตอบที่ถูกต้องค่ะคือข้อ 2 6 โรงเรียนค่ะ วันนี้ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ ติดต่อรับของรางวัลนั่นคือบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาได้ 2 ที่นั่งที่บริษัทราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณเนวาดารักคุณ ห้างยิ่งเจริญ ศูนย์รวมชุดกีฬาครบวงจร และก่อนออกจากบ้านวันนี้ อย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจร บนถนนชยางกูลทั้ง 4 จุด ผ่านกล้องวงจรปิดช่อง CCTV ค่ะ และติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ www.guideubon.com ค่ะ
ค่ะติดตั้งราชธานีเคเบิลทีวีวันนี้นะคะ สามารถรับซิมเน็ตฟรี 20 ชั่วโมงค่ะ โทรมาสอบถามได้ 045265111 นะคะ วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วค่ะ เราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ